ขยับมันไว้หน่อย เดินทางมาถึงรอบชิงอันดับที่3ของฝ่ายหญิงครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสแตมเนื้อสด A พบกาสอนจูเนียร์บีครับผลการแข่งขันเป็นสแตมเนื้อสด A ได้ยิงก่อนครับคนที่1สแตมเนื้อสด A ยิงเพื่อขึ้นนำ
ติดเซฟไปครับตรงนี้
ติดเซฟของ สิงห์กาสอนจูเนียร์บีนะครับ ผู้หญิงเราจะยิง3ท่านนะครับเรายิง3ท่านเท่านั้นนะครับไม่รวมประตูนะครับหรือทีมใดรวมประตูนะครับ คนที่1ของกาสอนจูเนียร์บียิงเพื่อขึ้นนำ โอ้ย เข้าไปครับ คู่นี้ครับเงินรางวัลแห่งกัน200นะครับอันดับ3ได้700อันดับที่4ได้500นะครับพร้อมด้วยรางวัลนะครับ คนที่2ของสแตมเนื้อสดเอยิงเพื่อตีเสมอครับ
โอ้โหยิงดีมาก ยิงอย่างลีอย่างคมครับลูกนี้ โอ้โห
ตัดเข้าไปครับตอนนี้สถานการณ์เสมอกันครับ และคนที่2ของกาสอนจูเนียร์บี ยิงเพื่อขึ้นนำ โอ้โห และคนสุดท้ายของสแตมเนื้อสดเอครับต้องเข้าสถานเดียวครับลูกนี้ยิงเข้าเพื่ออยู่ต่อครับ
โอ้ย ยังอยู
ลูกนี้ยังเข้าครับโอ้ย
่ ยังอยู่
และคนสุดท้ายของกาสอนจูเนียร์บีครับผู้รักษาประตูหรือว่าหมายเลข5ครับลูกนี้ยิงเพื่อพาทีมคว้าอันดับ3ครับ
โอ้โห ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่ครับ พากันไปจุดที่2ครับตอนนี้ ย้ำอีกทีนะครับเราไม่เลียงนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ คนที่1ในจุดที่2ของสแตมเนื้อสดเอยิงเพื่อกุมความได้เปรียบครับ
สาวเจ้ากรรมอีกแล้ว
เสาอยู่ไหนไปที่นั่นเลยครับ คนที่หนึ่งในจุดที่สองของกาสรจูเนียร์บีลูกนี้ครับยิงเพื่อคว้ารางวัลอันดับที่3เป็นครั้งที่2ครับ
จุกแล้ว
โอ้ย ไม่เข้าคือฟันครับ ป๋าพจน์เดินโชว์ตัวนิดนึงครับโอ้ยนี่ครับอันนี้เป็นโฆษณานะครับป๋าพจน์เดินโชว์ตัวนิดนึงนะครับและคนที่สองครับอิ๋วอันเอาออกไปเลย
เอามาครับ
เอาออกไปนะครับคนที่สองของจุดที่สองครับของสแตมเนื้อสดเอยิงเพื่อขึ้นนำ
โอ้โห
ยังเซฟยังเซฟครับ คนที่สองครับ ของกาสรจูเนียร์ในจุดที่สองครับลูกนี้ ยิงเพื่อพาทีมคว้าอันดับที่3เป็นครั้งที่3ครับ
โอ้โหเรียบร้อย
เป็นกาสรจูเนียร์บีครับคว้าอันดับที่3ครับส่วนสแตมเนื้อสดเอ ฮะ แม่ คว้าอันดับที่4ครับ
เรียบร้อยครับ